สวัสดีครับตอนนี้กำลังเลาะลงแล้วลงแล้วลงเลาะตลาดนัดบ้านหนองผือบ้านเฮาครับ
35.8
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ใน บ้านเที่ยวมาเลาะตลาดนัดบ้านเฮาครับ โอ้เน็ตเปิ้ลพร้อม
สั่งได้ปรุงตามสั่งอร่อยถูกใจ
เบี้ยปักแพ้วเบี้ยจักบาทครับ เอาสองเบี้ยครับ
เอาต้นอะไรคะ
ผักแพ้วครับ
ผักแพ้วสองถุง เทียมไปค่ะปัก
มีร้านกอยพร้อมเด้อครับเด้อ
แปดไม่ลุ้นแท้
ส้มเต้น
เน็ตอดตื่นได้อดติน
เออต้มเส้นเด้อ